มันส่งผลระยะยาวค่ะบอกไว้ก่อนค่ะ ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่อย่านิ่งนอนใจนะ ไหนจะรังสี UVA UVB UVC ที่มาจากแสงแดด แล้วก็แสงไฟโคมไฟต่างๆพวกนี้ค่ะ รวมถึงแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ โทรทัศน์คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนั่นแหละค่ะ อันตรายมากๆเพราะเจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยมันนอกจากทำลายจอประสาททำลายเรื่องผิวเราด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นฝ้าได้พี่เอมองหาสกินแคร์ดีๆแบบนี้มาหลายปีมากๆฝ้าพี่เอเนี่ยเกิดจากฝ้าฮอร์โมนเกิดจากการที่เราเนี่ยประจำเดือนหมดด้วยความที่แบบวัยทอง อุ้ยไม่อยากพูดพูดเบาก็เจ็บเอาเรื่อง menopause ดีกว่านะคะ มันทำให้เราเกิดฝ้า และยิ่งประจวบกับเจอแสงนู่นแสงนี่แสงไฟเอยแสงจากโทรศัพท์มือถือ และพี่เอเป็นคนไม่ค่อยชอบทากันแดดเมื่อตอนสาวๆ มั่นใจมากเลยว่า <laughs> คงไม่เป็นไรหรอกมีเซรั่มดีๆแล้วต้องมีกันแดดดีๆด้วยนะคะพี่เอมองหาสกินแคร์ที่ระงับฝ้าแบบเนี้ยมันนานมากๆช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลงอย่างธรรมชาตินี่ค่ะจัดคู่นี้มาให้เลยค่ะช่วยรักษาฝ้าหน้าใสเมดิรัลและเซรั่มกันแดดด้วยนะคะเมดิรัลขวดนี้จะช่วยลดเลือนฝ้าอยู่แล้วนะคะจุดด่างดำผิวหมองคล้ำให้หน้ากระจ่างสว่างใสแต่ก็จะต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะที่มีประสิทธิภาพที่ดีสามารถยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินด้วยเพราะหลายคนจะเป็นฝ้ามาจากแดดด้วยแดดบ้านเราร้อนถึงร้อนมากและจะต้องควรเลือกใช้กันแดดที่มี SPF นะคะ 50 PA บวกบวกบวกหลายคนละเลยที่จะทาครีมกันแดดดังนั้นใครมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำนะคะใช้คู่กันเลยค่ะเซรั่มกันฝ้าเมดิรัลแล้วก็มีทั้งตัวกันแดดนะคะ SPF 50 บวกบวกบวกเลยนะคะตัวนี้2ตัวคู่กัน